เธอแกล้งทำไม่รู้
มันแปลกๆป่ะวะ นี่ไอ้เจ้าหายไปกี่วันแล้วเนี่ย
3 วันพี่
นี่ นับวันด้วยเหรอพาย
เปล่าพี่ผ่านไม่ให้นับ พี่ก้าวมีคิวป่ะวันนี้
อืม มีอยู่ประมาณ4 โมงอ่ะ แล้วมึงอ่ะ
ของผมว่างแล้วครับ
3 วันเองเหรอ นึกว่าไปเป็นอาทิตย์ เออ พอไม่มีเสียงไอ้เจ้ามางอแงใส่มึงเนี่ย แม่งรู้สึกไม่ชินนะ อ้าว ตายยากจริงๆนี่กูกำลังบ่นหามึงกับไอ้พายอยู่พอดีเลย
พี่ก้าวว่างแล้วใช่ป่ะตอนนี้
อ๋อพอดีพี่ติดธุระน่ะเดี๋ยวมีลูกค้าประมาณ4 โมง
ผมเองอ่ะลูกค้าพี่มาก่อนเวลา
<laughs> เหรอ โหแล้วใครโทรมาจองวะเนี่ย
ผมพร้อมแล้ว พี่จะสักให้ผมเลยไหม
งงมึงไม่อยากให้พายสักให้เหรอ
ไม่อ่ะ ผมอยากให้พี่สักให้ ผมส่งลายที่อยากสักเข้าไลน์ร้านแล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่สักให้ ไป
ทำไมพายทำกับกูแบบนี้อ่ะ ทำไมเขาไม่ยอมเป็นแฟนกูอ่ะ พายเจ้าไม่ดีตรงไหนอ่ะ
มึงตื้อเขามากเกินไปไงเขาเลยรำคาญมึง
รำคาญเลยเหรอ
เฮ้ยเจ้า กูว่าพี่พายเขาน่าจะมีเหตุผลของเขานะเว้ย ใจเย็นก่อนมึง
พี่พายเป็นคนใจแข็งก็จริง แต่ไม่นานหรอก เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน
พายไม่เคยใจอ่อนกับเจ้าเลย ขอเป็นแฟนทุกวัน บอกรักทุกวัน ทำไมอ่ะทำไม ทำไม
นี่
อ่ะ
ก็เพราะแบบนี้หรือเปล่า เพราะเจ้างอแงแบบนี้หรือเปล่า เอางี้ไหม ถ้าเราแนะนำอะไรสักอย่างอะ เจ้าจะลองทำไหม
ทำอะไรอ่ะ
เจ้าก็ลองหายไปจากพี่พายดูดิ
ทำไม่ได้หรอก
ทำได้ เชื่อดิ ถ้าเจ้าหายไปจากพี่พายครั้งเนี้ย ปล่อยให้เขาคิดถึง อีกไม่นานเขาก็ใจอ่อน
จริงเหรอ ไม่มีอะไรเสียละ ลองก็ลอง
ไป ทำได้